สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมพี่จ่า Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาให้ความรู้แล้วก็แนะนำเครื่องหมายนะครับสองชิ้นนี้ ที่ติดอยู่บนบริเวณหัวไหล่ด้านขวา แล้วก็ บริเวณหัวไหล่ด้านซ้ายนะครับ ว่ามันมีความหมายว่ายังไงบ้าง ไปฟังกันนะครับ เริ่มกันที่เครื่องหมายแรกนะครับ เครื่องหมายชิ้นนี้นะครับ วงกลมสีฟ้าเป็นตราสัญลักษณ์ขององค์การสหประชาชาตินะครับ ในเครื่องหมายเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยลูกโลกนะครับ แผนที่โลก แล้วก็มีใบช่อมะกอก แผนที่โลกก็จะเป็น ตัวแทนของ ทวีปต่างๆ บนโลกใบนี้นะครับ บนโลกของเรา แล้วก็ความหมายมันก็คือเป็นตัวแทนของประชากร ส่วนช่อมะกอกด้านล่างนะครับ ก็ เป็นตัวแทนของความหมายของสันติภาพนะครับ นี่คือสัญลักษณ์ของ ยู เอ็น หรือองค์การสหประชาชาตินั่นเองนะครับ ต่อมาครับเครื่องหมายชิ้นนี้นะครับ ติดอยู่ที่ไหล่ด้านซ้ายนะครับ ที่เหนือหัวไหล่ด้านซ้ายก็จะเป็นธงชาติไทยนะครับ อาร์มชิ้นนี้เป็นอาร์มห้าเหลี่ยมนะครับ เป็นอาร์มที่กองร้อยเนี่ยจัดทำขึ้นมาให้กับกำลังพลนะครับ ตั้งแต่ ผลัดที่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ผลัดนี้นะครับผลัดที่ สี่ บรรทัดแรกนะครับ อ่านว่า unmiss นะครับ คำเต็มๆมันก็คือ United Nations Mission in South Sudan นะครับ ก็คือเอาตัวหนังสือของแต่ละคำนะคำแรก มาเรียงต่อกันนะครับ U N M I S S นะครับ United Nations Mission in South Sudan ก็คือ ชื่อภารกิจครั้งนี้นะครับ ต่อมาช่องนี้ครับ พี เค เอฟ ไทย ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ด พี เค เอฟ ย่อมาจากคำว่า Peacekeeper Force ไทยนะครับ หมายความว่าเป็นกองกำลังรักษาสันติภาพของประเทศไทยนะครับ อย่างถ้าเป็นชาติอื่นก็เป็น พี เค เอฟ อินเดีย หรือ พี เค เอฟ เนปาลนะครับ อย่างของเราเป็น พี เค เอฟ ไทย ก็เป็นของประเทศไทยเราเองครับ ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ด เป็นหมายเลขประจำตัวบรรจุกำลังในการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้นะครับของผม ซึ่งเป็นหมายเลข ยู เอ็น ไอ ดี นะครับ คนที่บรรจุกำลังหลังผมก็จะเป็น ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดแปด เจ็ดเก้า จนถึงคนสุดท้ายนะครับ ช่องถัดมาครับ ที เอช แล้วก็ เอช เอ็ม อี ซี นะครับ อ่านว่าไทย เอช เอ็ม อี ซี นะครับ ไทยก็ตรงตัวครับประเทศไทย ส่วน เอช เอ็ม อี ซี ย่อมาจากคำว่า Horizontal Military Engineering Company นะครับ Horizontal เนี่ยแปลว่าทางระดับนะครับ Military ก็ตรงตัวครับทหาร E Engineering ก็ทหารช่างนะครับ Company ก็กองร้อย ความหมายโดยรวมก็กองร้อยทหารช่างทางระดับนะครับ ซึ่งการมาบรรจุกำลัง ของกองร้อยเราเนี่ยคือมาบรรจุเป็นกองร้อยทหารช่างทางระดับ ก็คืองานปรับปรุงถนนนะครับ ต่อมาด้านล่างนะครับ เลข สี่ แล้วก็ ที เอช นะครับ แล้วก็ อาร์ โอ ที สี่ ตัวนี้ก็ลำดับที่ สี่ นะครับ หมายถึงผลัดที่ สี่ นะครับ fourth แล้วก็ อาร์ โอ ที ก็ rotation ก็คือผลัดที่ สี่ นั่นเอง ด้านล่างนะครับ สัญลักษณ์ตัวนี้จะเป็นรูปของสมเด็จพระนเรศวรทรงช้างนะครับ ทรงกระทำยุทธหัตถีเป็นสัญลักษณ์ของกองร้อยเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมาครับผมเพิ่มเติมให้อีก สอง อย่างนะครับ ก็ตัวนี้เป็นบัตรเจ้าหน้าที่ของ ยู เอ็น นะครับ ใบนี้เป็นบัตรของ ยู เอ็น ทำให้นะครับ ในบัตรก็จะมีข้อมูลนะครับ มีรูปถ่ายของเรา แล้วก็อย่างต่างประเทศเนี่ยนามสกุลเขาจะขึ้นก่อนนะครับ ผมผมก็จะเป็นมงเมืองพุทธรัตน์นะครับคำอธิบายในนี้ก็จะมีตัวย่อครับ เอ็ม ไอ แอล ก็ย่อมาจาก Military นะครับ ก็คือกองกำลังทหารนั่นเอง ส่วนต่อไปก็ UNMISS นะครับ ก็ชื่อภารกิจนะครับ United Nations Mission in South Sudan ด้านล่างเป็น ที ซี ซี นะครับ ย่อมาจากคำว่า Troop Contributing Country นะครับ ก็คือกองกำลังทหารนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้จะเป็นวันหมดอายุของบัตรใบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ คิว อาร์ Code นะครับ ขอปิดหน่อย นี้เป็นบัตรของกองร้อยเราทำให้นะครับ ออกให้โดยกองร้อยเอง เหมือนเป็นบัตรรปภนะครับ ให้กับกำลังพลเวลาจะออกไปด้านนอกเนี่ย นอกแคมป์นอกค่าย หรือไปตลาดแพนบี หรือจะไปซื้อของที่ร้านจิตนะครับ เราจะต้องนำบัตรตัวนี้ฝากไว้ที่ป้อมเวรรักษาการนะครับ ก็คือก่อนที่จะออกจากแคมป์ได้ เมื่อกลับเข้ามาก็ นำบัตรคืน เมื่อกลับเข้ามาก็นำบัตรคืนกลับไปนะครับ ในบัตรใบนี้ก็จะมีข้อมูลส่วนตัวนะครับของกำลังพลทุกนายนะครับ ก็จะมีรูปถ่ายชื่อนามสกุลนะครับ หมายเลข ยู เอ็น ไอ ดี ก็ พี เค เอฟ ไทย ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ด นะครับของผม แล้วก็ด้านหลังก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลเช่นเดียวกันครับ ก็เป็น คิว อาร์ Code ครับ ขอปิดไว้หน่อย <laughs> นี่นะครับ เป็นบัตรที่กองร้อยจัดทำให้นะครับ บัตรรปภครับ ก็คงจะหายสงสัยกันแล้วนะครับว่าไอ้เครื่องหมายที่ติดอยู่ที่บนเครื่องแบบทั้งไหล่ด้านขวาด้านซ้ายนะครับ มันมีความหมายว่าอย่างไรบ้าง มันคือสัญลักษณ์อะไร ความหมายมันมีว่ายังไง ผมก็ได้อธิบายให้ฟังนะครับ เผื่อบางคนเนี่ยสงสัยว่า เอ๊ะ มันคือเครื่องหมายอะไรนะ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยคงจะได้ความรู้นะครับ ไม่มากก็น้อยจากคลิปนี้นะครับ หาก พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องพี่จ่า Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อน สวัสดีครับ